แล้วก็ผู้ชายราศีนี้เนี่ย
แหม
จะชอบผู้หญิงที่รู้จักประหยัด รู้จักมัธยัสถ์เพราะเขาจะมองถึงความมั่นคงในอนาคต
อ๋อ
ในการ
อ๋อ
คือ
สร้างฐานะด้วยกัน
แปลว่าหมายว่าผู้ชายราศีพฤษภถ้าเขาจะเลือกผู้หญิงสักคนเป็นแฟนเขาจริงๆเนี่ยคือเขามองถึงอนาคต
ครับ มองถึงอนาคต
แล้วก็ไม่เลือกแบบว่าทั่วไปคือจะดูแล้วว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยอยู่กับเขาได้หรือเปล่าในอนาคต
อ๋อ
โดยเฉพาะผู้หญิงที่หยิ่งถือตัวหรือว่าแบบชอบฉุยฉายเรื่องไร้สาระทำนู่นทำนี่แบบดูแล้วจุกจิกแบบมันไม่มีสาระอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่เอา
เขาไม่เอาเลยเขาจะไม่ชอบ
ไม่เอาเลยไม่พิจารณาเลย
ค่ะ
เขาก็จะชิ่งก่อนแหละถ้าเห็นผู้หญิงแบบนี้ปุ๊บเขาก็คือไม่ใช่สเปค
ค่ะ อืมแต่เหนือสิ่งอื่นใดต้องสวย
ต้องสวย
ใช่ไหมคะ
เนี่ยเขาชอบผู้หญิงสวย
จบ
แต่บอกแล้วหึงหวง
อ่าแล้วผู้หญิงบ้าง ค่ะ
ผู้หญิง
อ่ามาดูผู้หญิงบ้าง
สำหรับผู้หญิงราศีพฤษภ
ค่ะ
ชอบมากเลยคือผู้ชายที่มีความเป็นลูกผู้ชาย
ทำสายตาอ้อนวอน อ๋อ
คือเป็นผู้ชายจริง
อืม
ต้องแมนเลยใช่ไหมคะ
ๆต้องแมนทำนองนั้น
อืม
แล้วเป็นคนที่ ไม่จู้จี้ไม่ขี้บ่น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ขี้เมา
อืม
ไม่หวาดระแวงไม่ขวัญอ่อน
อืม
คือมีความเป็นลูกผู้ชายจริงๆ
อ๋อเป็นลูกผู้ชายแต่ไม่ขี้เมานะ <laughs> ไม่เที่ยวว่าอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อืม
ก็ไม่เชิงคือก็อาจจะเที่ยวได้อะไรได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าถึงกับหัวปักหัว
บ้าง
อืม
ปั๊มไม่มีสติขาดสติเ
อืม
อืม
พราะผู้หญิงราศีนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่คนถือเนื้อถือตัวมาก
อืม
ค่ะ
คือใครจะมาจีบเนี่ยจีบได้ทุกคนมาได้หมด
อ๋อ ค่ะ
แต่การที่เขาจะตกลงปรงใจกับใครเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
อ๋อต้องอาศัยระยะเวลาศึกษา
คือเปิดรับ คือเปิดรับหมดเปิดรับหมดแต่ว่าอยู่ในสเปคหรือเปล่าก็ต้องค่อยๆมานั่งคัดค่อยๆมานั่งคิด
ค่ะ อื ม เข้าใจแล้วล่ะ
อืม
เพราะว่าจะค่อนข้าง ตกลงปรงใจยากหน่อย
อืม
แล้วก็เรื่องสำคัญเลยผู้หญิงราศีนี้เนี่ย
ค่ะ
ยอมไม่ได้เลย
ทำไมคะ
คือแฟนเขาเป็นนอกใจ ถ้ามีแฟนเป็นนอกใจมี
อ๋อโอ้ ยอาจารย์ราศีไหนก็ไม่ยอมนะ
เอ้าบางราศีมีนะบางราศีมีใช่
เหรอคะ
อืม
เดี๋ยวจะมี
ราศีอ๋อเข้าใจแล้วเหมือนในเรื่องเมียหลวงไงใช่ไหมก็ยอม
ฉันไม่ได้ดูแต่ฉันเป็นอย่างนี้จริงๆไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้
<laughs>
แต่ก็ดูนานเหมือนกันก็จะแบบเฮ้ยก็ใช่เลย
อืม
ใช่
อืม
แต่เราก็เปิดโอกาสทุกคนไงทุกคนเข้ามาได้หมด
ค่ะ
ก็ลองดู
ใครชวนไปทานข้าวชวนไปดูหนังเราก็ไปแต่เราต้อง
ก็เปิดโอกาส อืมแต่ศึกษา
ดูเขา ศึกษาเขาดูว่า
อืม
แมนจริงไหมแล้วยิ่งผู้ชายสมัยนี้เนี่ย
อืม
บางที เปลือกนอกอย่างนึงลับหลังอ้าว
อื
อีกอย่างหนึ่ง
ม
ไม่ใช่แท้ ของแท้เดี๋ยวนี้หายาก
อืม ค่ะ
อ๋ออ่ะอย่าศึกษานานนะ
ฉันก็อยากจะตกลงปรงใจเหมือนกันแยม ฉันรออยู่
ครับ
อ่ะจ้ะ
อืมอืมนะ
อ่ะต่อไปค่ะอาจารย์
มาถึงราศีที่ 3ราศีเมถุน
ค่ะ
ค่ะ
เมถุน
ผู้ชายราศีนี้เนี่ย ชอบให้ผู้หญิงเนี่ยมาตามใจมาคอยตามเขา
อืม
อืม
แล้วก็ชอบผู้หญิงที่หนักแน่นมีเหตุผล
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ชอบเลยคือ ผู้หญิงที่แบบ มาเจ้ากี้เจ้าการ
อืม
มาเจ้ากี้เจ้าการชีวิตเขาเหมือนกัน
คือต้องอย่างนี้สิด้วยความอาจจะเป็นืห่วงแต่ว่าบางครั้งมันอาจจะมากเกินไป
อ มอืม
คือมาออกคำสั่งเขาเขาจะไม่ชอบว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องกลับบ้านเป็นเวลานะต้อง
คนนี้จะไม่ชอบอ๋อคำสั่งเขาไม่ชอบ
ค่ะ
โทรมาเวลานั้นเวลานี้
งั้นอยู่คนเดียวไปเลย
แต่ผู้ชายราศีนี้เนี่ย
ฮะ
เป็นคนที่อ่อนไหวง่ายแล้วก็จะจีบคือเห็นผู้หญิงเขาจะจีบไปทั่ว
อืม เอาเหรอ
อ้าว
จีบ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 
ราศีอะไรนะเนี่ย
เมถุนเมถุน
เมถุน
อืมอืม
<laughs> จดไว้ จีบไปทั่วนะคะราศี
ไปทั่ว
จีบไปทั่วแต่ว่า
นี้
เหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่ได้คิดว่าเขารักใครไปทานข้าว
อืม
อ๋อ
อย่างที่ผมเคยพูดเมื่อสัปดาห์แล้วไปทานข้าวกับผู้หญิงคนนี้ไปดูหนังผู้หญิงคนนี้
อ่าค่ะ
ค่ะ
แต่เขายังไม่รู้
แล้วเขาจะคิดได้เมื่อไหร่คะว่าเขาคิดรักใครเนี่ย
ถ้าเขาอยู่กับใครแล้วสบายใจ
เขาจะเลือก
อยู่กับ
อ๋อ
คนนั้น
เขาจะเลือกคนนั้น
อืม
แล้วผู้ชายราศีเมถุนเนี่ยเ
อืม
ค่ะ
ป็นผู้ชายที่ ว่องไวมาก
อืม
ถ้าผู้หญิงคนไหนเปิดช่องเนี่ย
ค่ะ
มีช่องปุ๊บเนี่ยเขาจะ
spark เลยทันที
เข้าไปถึงตัวเลย
อ๋อ
อ๋ออย่าได้เปิดเลยนะไฟเขียวปุ๊บไปเข้าเลย
ปากว่ามือถึงเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ทันที
ไม่ใช่คือการเข้าถึงหมายถึงว่าถ้าเปิดช่องให้เขาเข้ามาจีบเนี่ยเขาจะเข้ามาจีบ
ถ้าคุณเปิดโอกาสให้เขา
อืม
ทันทีเลยแล้วเขาจะแบบค่อนข้างแบบ
อืม
เป็นคนอารมณ์ค่อนข้างดีด้วยไง
อ๋อ
แล้วเขาจะเป็นคนพูดจาเก่งตลก
โอ้อย่างนี้ผู้หญิงก็ชอบนะใช่ไหมคะ
โรแมนติกอย่างนี้เหรอ
แบบผู้หญิงบางคนช
ชอบใช่ไหม
อืมชอบผู้ชายพูดเก่งชอบผู้ชายอารมณ์ดีขบขัน
อบ แต่ผู้ชายราศีนี้เนี่ย
อืม
ค่อนข้างที่ว่า เนื่องจากเขาเนี่ยเป็นคนที่จีบผู้หญิงเยอะก็เป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้ราศีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อืมเมถุนนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ ชีวิตคู่ของเขาเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้
ค่ะ
ไม่สมความ
มีคู่เดียวในชีวิตเขา
อ๋อ
อ๋ออืม
เพราะบางคนถ้าได้ผู้ชายราศีนี้แล้วคิดว่าโอ้ยจะรักกันไปจากดาบฟ้าดินสลายไม่ใช่
เพราะ ไม่ใช่นะเมถุน
เพราะว่าถ้าเขาอยู่เมื่อไหร่แล้วต่อไปถ้าเขาไม่สบายใจเขาอึดอัดเขาอะไรเนี่ย
ไม่เอาเลย เขาก็ไป
เขาก็ไปเพราะว่าเขาไม่ได้
อ๋อ
ฝังใจในเรื่องความรักจริงจังที่ผมบอกว่าเขาอยู่กับใครสบายใจอยู่กับใครแล้ว
อื ม ค่ะ
ดีละดีละเมถุนนะจะได้ไม่ต้องเข้ามาในชีวิตอย่ามาเชียวนะเมถุน
อืม <laughs>
<laughs> เมถุน
ครับ
แล้วผู้หญิงเมถุนล่ะคะเป็นยังไง
นี่มันเดือนเลย ค่ะ
ผู้หญิงเมถุนผู้หญิงราศีนี้ชอบคนนุ่มนวล
อืม
ค่ะ
ไม่ชอบคนที่หึงหวงไม่ชอบคนที่แสดงอากัปกิริยากระโชกโฮกฮากหยาบคาย
ค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงราศีนี้จะไม่ชอบเลย
อืม
ราศีนี้จะชอบเที่ยวผู้หญิงราศีนี้ชอบเที่ยวชอบพูดคุยชอบ
อืม
พูดถึงอนาคตอันแบบเลิศหรูเกินจริง
ค่ะ
อืม
คือชอบเป็นคนที่มีจินตนาการกว้างไกล
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาคุยกับใครแล้วมีแต่เรื่องซ้ำซากจำเจเบื่อหน่ายเขาไม่ชอบ
อ๋อ
เขาชอบผู้ชายหรือที่พูดแบบ
อ๋อ
ถึงอนาคตที่ดูสดใส
ค่ะ
ค่ะ
ดูแบบเพลิดเพลินดูแบบมั่นคงอะไรทำนองนั้นน่ะ
อืม
คือเป็นคนค่อนข้างฝันเป็นคนฝัน
อืม
ฝันโอเค
ค่ะ
แล้วเขาก็เป็นคนที่รักง่ายเกลียดง่ายถ้ามีเหตุผล
อ๋อ
อ๋อ
คือไม่ได้รักเพราะว่าอารมณ์นะเขารักเพราะเหตุผล
ค่ะ
ก็จะดูปัจจัยหลายอย่าง
เกลียดเพราะเหตุผลเลิกเพราะเหตุผล
อ๋อมีเหตุผล
อืมอืมค่ะ
อืม
คือถ้าดูแล้วอยู่กันไม่ได้เนี่ยเขาก็จะไม่อยู่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงราศีนี้เนี่ยเวลามีคู่ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเลิกแล้วก็มีใหม่เลิกแล้วมีใหม่กว่าเขาจะลงตัวด้วยเหตุผล
แต่ด้วยเหตุผลใช่ไหมคะอืม
แต่กว่าจะลงตัวอยู่กันได้เนี่ยอาจจะใช้ชีวิตคู่หลายครั้ง
ค่ะ อื
อืม
สำหรับผู้หญิงราศีเมถุน
ม แต่เขาเจ้าชู้ไหมคะผู้หญิงราศีนี้
ผู้หญิงราศีนี้เจ้าชู้ไหมคือเขาเบื่ออะไรที่ซ้ำซากจำเจแล้วก็ไม่ค่อยแคร์เรื่องอะไรถ้าจะถามว่าเจ้าชู้ไหม
อืม ค่ะ
มัน คือในถ้าพูดถึงในลักษณะของคนที่ตีกรอบเลยแบบผู้หญิงอยู่ในกรอบเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ในกรอบ
ค่ะ อ๋อ
นอกกรอบ
แต่ก็ไม่ได้เตลิดเปิดเปิงเสียทีเดียว
แต่รู้จักในการวางตัวแล้วก็รู้ว่าทำอะไรอยู่เท่านั้นโอ
อื
ใช่
เคถูกนะคะ
มอืม
ครับ
ถัดไปค่ะ
ค่ะ
ถัดไปเป็นราศีกรกฎ
ค่ะ
กรกฎกรกฎ
ราศีนี้เนี่ยผู้ชาย
อืม
ราศีนี้เนี่ยชอบผู้หญิงที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนุ่มนวล
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เนื่องจากเขาเนี่ยเป็นคนอ่อนไหวง่าย
จ้ะ
แต่เป็นคนที่จิตใจอ่อน แล้วก็หงุดหงิดง่ายดังนั้นเนี่ยถ้าผู้หญิงคนไหนก็แล้วแต่ที่มีแฟนเป็นผู้ชายราศีกรกฎเนี่ย
อือฮึ
ทะเลาะกันเนี่ยต้องง้อเขา
อ๋อ
เพราะถ้าขืนไม่ง้อต่างคนต่างไม่ง้อรอให้ผู้ชายมาง้อก่อนรอไปเถอะ
ค่ะ
ไม่มาแน่นอน
ราศีนี้เขาไม่ง้อเลยเหรอคะ
ไม่มา ยากมากที่เขาจะง้อ
โอ้โหกรกฎ
กรกฎ
นะคะอ่ะ
กรกฎ
เดือนไหนวะเนี่ยกรกฎจะได้รู้
เพราะเขาเป็นคน
<laughs>
เข้ามากรกฎจะได้รู้
กรกฎาหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ต้องดูเวลาเกิดด้วย
เดือนอะไร อ
เนี่ยปัญหามากเลยนะ
ืม ใช่ไหมคะ
แล้วราศีนี้เนี่ยเขาจะค่อนข้าง
เออ
ผูกพันกับครอบครัว โดยเฉพาะญาติฝ่ายหญิง
รักครอบครัว
โดยเฉพาะญาติฝ่ายหญิงดังนั้นเนี่ยถ้าเราได้ยินเขาพูดถึงแม่
ได้ไปเลย
ค่ะ
พี่สาวหรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นญาติในวงตระกูลเขาเนี่ยพูดถึงบ่อยๆนั่นแหละ
ค่ะ
คือต้นฉบับที่เขาอยากได้คู่ครองเป็นคน
อ๋อ
ลักษณะอาการแบบนี้แล้วก็พูดถึงแม่เขาทำให้นั่นเก่งเป็นคนอย่างนั้นเป็นอย่างนี้หรือว่าพูดถึง
อืม พี่สาว
พี่สาวน้องสาวญาติเขาเป็นอย่างนี้ถ้าเราทำตัวแบบนั้นได้เนี่ย
ค่ะ อืมคือโดนใจเลย
มันจะเป็นประทับใจเขา
อ
อื
ื
ม
มอืมอืมอืมโอเคโอเคเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละอ่ะ
<laughs> นะ นะคะอ่ะ
อืม
ครับ
อย่างนี้
มาถึงผู้หญิงราศีกรกฎ
ผู้หญิงบ้าง
จ้ะ
ค่ะ
ผู้หญิงราศีนี้เนี่ย เวลาเขาผู้ชายเนี่ยเขาไม่ได้มองที่ความหล่อไม่ได้มองที่ฐานะไม่ได้มองที่
อืม
ความร่ำรวยหรือเปลือกภายนอก
ค่ะ
เขาจะมองว่าผู้ชายคนนี้ รู้เข้าใจเขาไหมเห็นอกเห็นใจเขาไหมอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเหมือนกับ
อืม
ให้เกียรติเคารพเขาไหม
อื
อืม
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงราศีนี้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนหล่อคนรวย
ค่ะ
ค่ะ
เขาสามารถเปิดรับได้